ลูกค้าอาจเป็นมากกว่าพระเจ้า ในยุคแรกที่เทคโนโลยีเริ่มเข้ามามีบทบาทในการบริหารจัดการองค์กร นอกเหนือจากงานขายและการตลาดแล้ว งานบริการหลังการขายก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งที่เริ่มมีความสำคัญต่อองค์กรเพิ่มมากขึ้น เพราะการสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าก็มีกระบวนการและขั้นตอนที่สามารถใช้ระบบไอทีเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้สูงขึ้นได้ และผู้บริหารก็เล็งเห็นแล้วว่า การใส่ใจกับบริการหลังการขายนั้นส่งผลโดยตรงต่อการสร้างฐานลูกค้าในระยะยาว หลังจากบริการหลังการขายกลายเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรให้ความสำคัญเหมือนๆกัน องค์กรธุรกิจก็หันมาเน้นการสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้า หรือ Customer Satisfaction โดยใช้ฐานข้อมูลลูกค้าและเครื่องมือทางการตลาดมาช่วยสร้างความประทับใจในสินค้าและบริการให้กับลูกค้าอย่างเต็มที่ แต่ภูมิทัศน์ทางธุรกิจที่เปลี่ยนไป ก็ทำให้การสร้างความพึงพอใจแก่ลูกค้าต้องเปลี่ยนวิถีทางไปด้วยเช่นกัน การฝึกอบรมพนักงานขายให้รู้จักวิธีบริการลูกค้าหน้าร้านอาจหมดความหมายไปเรื่อยๆ เพราะลูกค้าไม่จำเป็นต้องเดินทางมาดูสินค้าที่หน้าร้านเหมือนในอดีต ช่องทางในการเข้าถึงสินค้าและบริการที่ใหญ่ที่สุดของเราอาจไม่ใช่หน้าร้าน แต่เป็นเว็บไซต์ เว็บบอร์ดออนไลน์ เฟซบุ๊ก ไลน์ และอื่นๆ ซึ่งช่องทางต่างๆ ก็ล้วนมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นทุกวัน ตามกระแสการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี เราจึงพึ่งพารูปแบบการบริการลูกค้าแบบเดิมๆ ไม่ได้อีกแล้ว ที่น่าแปลกใจก็คือ ท่ามกลางกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง องค์กรธุรกิจส่วนใหญ่ยังคงใช้การบริหารงานแบบแยกส่วนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรารอข้อมูลลูกค้าจากฝ่ายขาย และให้บริการลูกค้าจากฐานข้อมูลของฝ่าย CRM เหมือนที่เคยทำมานับ10 ปี โดยไม่สนใจว่าลูกค้าในปัจจุบันเปลี่ยนวิถีชีวิตไปอย่างไร นั่นเป็นที่มาของความไม่พึงพอใจที่เกิดขึ้นในใจลูกค้า เพราะองค์กรไม่ปรับตัวเข้าหาลูกค้า เพราะมัวแต่คิดว่าเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าไปแล้ว หากมีปัญหา เขาจะโทรศัพท์เข้ามาที่ฝ่ายบริการหลังการขายเอง ทั้งที่ในความเป็นจริง ลูกค้าทุกวันนี้จะพยายามแก้ไขปัญหาด้วยตนเองก่อน โดยอาศัยคำแนะนำในเว็บไซต์ แต่ฝ่ายขายกลับไม่เคยอัปเดตข้อมูลในเว็บไซต์เลย เพราะเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายการตลาด ทุกวันนี้เราจึงเริ่มคุ้นเคยกับคำว่าประสบการณ์ลูกค้าหรือ Customer Experience ที่อิงกับพฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นหลัก เพื่อให้บริการได้ตรงจุดมากที่สุด แทนที่จะแบ่งส่วนบริหารลูกค้า ตามฝ่ายการขาย ฝ่ายการตลาด ฝ่ายบริการหลังการขาย โดยไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนเคย การจัดการ Customer Experience จึงเน้นการหาเส้นทางที่ลูกค้าแต่ละคนจะเข้าถึงข้อมูลของสินค้าและบริการต่างๆขององค์กร ทั้งก่อนเป็นลูกค้าและหลังเป็นลูกค้าแล้ว ซึ่งมีช่องทางต่างๆมากมายที่เข้าถึงข้อมูลขององค์กร ทั้งเว็บไซต์และสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ความสำคัญของลูกค้าในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่เป็นพระเจ้าเหมือนในอดีต แต่ยิ่งใหญ่กว่าด้วยการวิเคราะห์ความต้องการของเขาในทุกมิติ แล้วปรับรูปแบบในการให้บริการที่สอดคล้องกัน แทนที่จะใช้รูปแบบเดิมๆเหมือนเช่นที่เคยทำในอดีต การตัดสินใจว่าสินค้าและบริการของเราดีหรือไม่ องค์กรของเราน่าเชื่อถือหรือไม่ สินค้าของเราจะอยู่ในตลาดได้หรือไม่ หรือเขาจะเป็นลูกค้าที่ภักดีต่อองค์กรของเราหรือไม่ จึงเปลี่ยนรูปแบบไปอย่างมหาศาล โดยที่เขาอาจไม่เคยย่างกรายมาที่หน้าร้านของเราเลยแม้แต่ครั้งเดียว พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย จึงทำให้ผู้ผลิตสินค้าและบริการต้องปรับตัวกันขนาดใหญ่ จากเดิมที่มุ่งเน้นเทคโนโลยีการผลิตมานานนับ10 ปี เปลี่ยนเป็นเน้นผลิตสินค้าและบริการที่ตรงกับความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภคเป็นหลัก เพราะผู้บริโภคไม่ได้ต้องการผลิตภัณฑ์ที่ล้ำหน้าและผลิตด้วยสุดยอดเทคโนโลยีระดับโลกเสมอไป แต่เขาต้องการสินค้าที่ตอบสนองความต้องการได้ในราคาที่คุ้มค่า เราจึงเห็นตัวอย่างจากเทคโนโลยียานยนต์ไม่ได้แข่งขันกันที่สมรรถนะเครื่องยนต์แต่เพียงอย่างเดียว เพราะในมุมของผู้บริโภคส่วนใหญ่มองที่ประโยชน์ใช้สอยและความคุ้มค่าเป็นหลัก การทุ่มงบประมาณด้านการวิจัยและพัฒนาจากเดิมที่เน้นเฉพาะด้านเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ในระดับสุดยอด จึงเปลี่ยนมาเป็นการวิจัยและพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ไม่ได้ต้องการสินค้าที่ดีที่สุดเท่านั้น คำว่า User Experience จึงถูกให้ความสำคัญมากในการทำธุรกิจทุกวันนี้ สินค้าไอทีก็อยู่ในแนวโน้มดังกล่าวด้วยเช่นกัน จากเดิมที่การแข่งขันในตลาดนับ10 ปีที่ผ่านมา เน้นหนักในแง่การค้นคว้าเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เพิ่มพลังประมวลผล จนทำให้เราเห็นพัฒนาการของคอมพิวเตอร์ที่เร็วขึ้น แต่ราคาถูกลงมาเรื่อยๆ เพราะความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภคไม่ได้อยู่ที่ความเร็วในการประมวลผลเพียงอย่างเดียวเหมือนในอดีตอีกต่อไป แต่อยู่ที่ประโยชน์การใช้สอยที่หลากหลายขึ้น กินไฟน้อยลง น้ำหนักเบาและอื่นๆ เพื่อตอบสนองวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไป องค์กรธุรกิจที่ยังคงมุ่งเน้นในเรื่องการผลิต หรือมีโครงสร้างการบริหารที่ขึ้นกับทรัพยากรและผลิตสินค้าเป็นหลัก จึงต้องออกแรงสูงมากในการปรับตัว เพื่อรับกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ซึ่งจะเห็นได้จากยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานระดับโลกที่ถูกผลกระทบจนเกิดวิกฤตการณ์ขึ้นหลายแห่ง ตรงกันข้ามกับบริษัทที่เข้าถึงผู้บริโภคโดยตรงอย่าง Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google ที่ขึ้นแท่นเป็นองค์กรธุรกิจที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก อยู่ที่ 547,000 ล้านเหรียญสหรัฐ สลับกับคู่แข่งรายสำคัญคือ Apple มูลค่า 529,000 ล้านเหรียญสหรัฐ อยู่ในปัจจุบัน มูลค่ามหาศาลของ Google มาจากความยินยอมพร้อมใจของผู้ใช้ทั่วโลก ที่ก่อนจะใช้สินค้าและบริการของ Google ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android Google Chrome Google Maps Drive และอื่นๆ จะต้องกดปุ่มยินยอมให้ Google นำข้อมูลผู้ใช้ไปวิเคราะห์ ข้อมูลเหล่านั้นมีค่ามหาศาลสำหรับนักการตลาด เพราะสามารถใช้วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคได้อย่างไร้ขีดจำกัด โดยไม่ต้องอิงกับการเก็บข้อมูลเป็นระบบเหมือนในอดีต เพราะในยุค Big Data เช่นนี้ ระบบสามารถกวาดเอาข้อมูลต่างๆ ที่ไม่ต้องมีโครงสร้างข้อมูล เช่น บทสนทนาหรือโพสต์ต่างๆ ของคนทั่วไปมาใช้วิเคราะห์แนวโน้มที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ มูลค่าของบริษัท Google จึงทะยานขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ จนแซงหน้ายักษ์ใหญ่อย่าง ExxonMobil ได้ตั้งแต่เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ซึ่งแนวโน้มเช่นนี้เริ่มที่จะกระจายไปสู่ประเทศต่างๆ มากขึ้น ไม่ได้จำกัดอยู่กับเฉพาะประเทศที่เป็นต้นกำเนิดนวัตกรรมอย่างในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว แต่น่าเป็นห่วงที่องค์กรธุรกิจหลายๆ แห่งไม่อาจปรับตัวได้ทันท่วงที ซึ่งมีเหตุผลหรือคำแก้ตัวมากมาย เช่น รายได้จากธุรกิจเดิมยังพอประคับประคองธุรกิจได้ หรือยังไม่จำเป็นต้องปรับตัวในเวลานี้ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ จึงขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าจะปรับเปลี่ยนทุกส่วนขององค์กรให้ก้าวไปในทิศทางที่ควรจะเป็นเสียตั้งแต่วันนี้ หรือปล่อยให้แรงกดดันจากภายนอกบังคับให้เราต้องเปลี่ยนแปลงโดยไม่มีทางเลือกในอนาคตอันใกล้